เราได้ปิดการประมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตั้งห้าร้อยล้านบาทนาสีนี่ใจป้ำจริงๆ
พาไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าทางนั้นเนี่ยจะฮุบเหยื่อเราง่ายแบบนี้
ไม่ว่าเงินมากแค่ไหนผมก็พร้อมจ่ายเพื่อแลกกับรหัสนั้น
ขู่ฟ้องทุกคนที่ลงข่าวเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ไปก่อน
ในเมื่อนาสิเขาเปิดกระชากหน้ากากของตัวเองออกมา พาก็จะเปิดตัวเองเหมือนกัน
รหัสริษยา คืนนี้สองทุ่มครึ่ง
กลับมาช่วงนี้นะครับเที่ยงบันเทิงสดอยู่กับน้องดาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชวนเกรง
น้องดาวชวนเกรงเพราะอะไรคะ
ไม่รู้บูชาบอกให้เกรงรอผมก็เนี่ยนั่งเกรงรอตั้งแต่เมื่อกี้เขาบอกว่ารหัสริษยาอะไรสักอย่างแล้วมันจะเกรงมาก
อ๋อใช่คือบอกเลยว่ายุ่งเหยิงทีเดียวสำหรับรหัสริษยาเดี๋ยวไปที่ฟากพระเอกกันก่อนคุณศิวามีเรื่องให้เดินขึ้นโรงพักกันอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมคะก็คือคราวนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นมีปัญหาส่วนตัวในครอบครัวอีกแล้วจนเกิดเหตุทะเลาะกับพ่อกลางโรงพักนะคะฉากนี้ทั้งแบงค์อาทิตย์แล้วก็อาหมูดิลกเนี่ยโอ้โห สาดอารมณ์ใส่กันมีลงไม้ลงมือซึ่งเบื้องหลังแบงค์บอกว่าอาหมูเนี่ยนะคะเขาส่งกระแสความโหดมาได้เต็มที่มากการเข้าฉากกับนักแสดงรุ่นใหญ่ก็คือได้ประสบการณ์มากจริงๆค่ะ
เป็นฉากปะทะเพราะว่าลูกก็รอบหลังมาว่ามาแจ้งความมันเอาจะเอาเรื่องพ่อพอพ่อรู้พ่อก็เลยต้องตามมาจัดการดึง ดึงลูกเพื่อไม่ให้มันกลายเป็นคดีความกระชากแบงค์กระชากยาก
ผมหนักร้อยกว่าโลฮะไม่ใช่หรอ
ไม่คือต้องใช้แรงมากกว่าปกติเมื่อกี้จะแอบบอกแล้วบอกเฮ้ยแบงค์เวลาเวลาอากระชากอ่ะช่วยปล่อยตัวมาแต่นึกขึ้นมาเฮ้ยพูดไปแบบนั้นมันเสียฟอร์ม ไม่ควรพูดก็ปล่อยดีกว่าเว้ยเดี๋ยวเด็กก็จะหาว่าเราไม่มีแรง เราก็เลยกระชากจริงๆเลย
ไหลไม่เป็นไรนะครับ
เล่นจริงโดนจริงโอ้โหโอยโอยโอยเลย
ทางด้านนั้นเป็นฝั่งพระเอกใช่ไหมคะมาที่ฝั่งนางเอกกันบ้างค่ะคุณพาไลของเราก็เจอฤทธิ์แม่พระเอกนะโหเรียกว่าเจอไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียวจู่ๆนี่ค่ะมาเห็นคุณแม่นั่งเมาอาละวาดกลางบ้านนางเอกก็หวังดีไงไปเตือนสติเขาแต่ดูจะคุยดีไม่ค่อยได้นะคะก็เลยต้องใช้วิธีหยุดฤทธิ์ความโวยวายด้วยการทำไมจับพี่หมวยอัญสนามัดมือเอาไว้เลย
มัดว่าที่แม่
แหมนี่ไม่รู้นะคือพอเห็นฉากแบบนี้ไม่รู้เลยว่าเป็นนางเอกหรือนางร้ายกันแน่นะคะเบื้องหลังจะเป็นยังไงบ้างไปฟังสองสาวเขาเมาส์กันค่ะ
ด้วยความที่แบบคุณแม่ชอบคนที่แบบเออคุณแม่คะคุณแม่ค่ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ใช่เลยเขาเป็นคนตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พาอะไรนะคะพาอะไรไม่ใช่พิ้งค์พลอย
โอ้ยังมีอีกสาลายศึกแค่เปิดมาวันนี้เจอกันก็ซีนอารมณ์แบบหนักหน่วงน้ำตาท่วมจอเรียกแบบว่าคะแนนสงสารนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้ทุกคนนะคะเอาใจลุ้นหน่อยเนาะว่าคุณแม่กับคุณพาลัยเนี่ยจะดีกันตอนไหนแล้วก็จะตีกันตอนไหนอีกค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นห้ามพลาด สอง ฉากเด็ดคืนนี้กับรหัสริษยานะคะ